ทำไมครูส่วนใหญ่ถึงไม่ออกจากราชการ ข้อหนึ่งก็คือ ครูส่วนใหญ่นั้นมาจากครอบครัวชั้นกลาง หรือมาจากครอบครัวเกษตรกร ซึ่งมีความเป็นอยู่ชั้นกลาง แล้วก็พ่อแม่ต้องการให้มีความมั่นคงในอาชีพ 2. อาชีพครูนั้นมีสิทธิ์ในการเบิกค่ารักษาพยาบาลถือเป็นข้าราชการ นอกจากเบิกค่ารักษาพยาบาลให้ตัวเองแล้วยังสามารถเบิกให้คุณพ่อคุณแม่ เบิกให้คู่สมรส หรือถ้ามีลูกก็สามารถเบิกได้ นอกจากนี้ก็ยังสามารถเบิกเกี่ยวกับการศึกษาบุตร คือลูกสามารถเรียนฟรีแล้วก็เบิกได้บางส่วนเท่าที่ตามที่กฎหมายกำหนด การเบิกค่ารักษาพยาบาลนั้นทำให้ได้มีโอกาสได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่ ได้ดูแลจุดไหน ก็คือเบิกได้เต็มที่แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ได้อยู่ห้องพิเศษ ซึ่งปกติทั่วไปถ้ายังเป็นชาวไร่ชาวนาเป็นเกษตรกรนั้น เราบางครั้งค่าใช้จ่ายอาจจะไม่เพียงพอในการเบิกค่ารักษา แต่เมื่อมีสิทธิ์เบิกนั้นสามารถรักษาได้เต็มที่ไม่ว่าจะเป็นโรคร้ายแรงแค่ไหน นี่คือความภาคภูมิใจของลูกที่สามารถจะได้ดูแลพ่อแม่ ข้อ 3 เป็นข้อที่สำคัญที่สุดก็คือ ครูนั้นมีจิตวิญญาณของความเป็นครู คือมีความตั้งใจ มีความรัก มีความศรัทธา ในวิชาของความเป็นครู มีจิตใจมุ่งมั่น ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของตน มีความภาคภูมิใจในความเป็นครู มีพร้อมที่จะพัฒนาตัวเอง แล้วก็ พร้อมที่จะคิดสร้างสรรค์ทันต่อเหตุการณ์ แล้วก็มีคุณธรรมจริยธรรม พร้อมที่จะถ่ายทอดความรู้ให้แก่เด็กรุ่นหลัง ไม่ว่าเขาจะเป็นลูกใคร มีความเป็นอยู่อย่างไร มากมียากดีมีจนขนาดไหน ครูพร้อมที่จะถ่ายทอด แล้วก็มีความเมตตาต่อศิษย์ทุกคน ข้อต่อไปอาชีพครูนั้นเป็นอาชีพถือว่าได้ทำบุญ ได้ทำบุญกับใคร ได้ทำบุญกับเด็กที่ด้อยโอกาส ได้ทำบุญกับเด็กที่ขาดแคลน บางครั้งพ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วย หรือหลายๆ ครั้ง พ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วย อยู่กับคุณตาคุณยาย เด็กไม่มีอะไรทานข้าว เด็กไม่มีเงินจะซื้อขนม เด็กเสื้อผ้าขาด ถุงเท้าขาด ทุกอย่างแม้แต่หาเหาให้เด็กครูก็ทำ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นคืออาชีพที่ได้บุญ ได้บุญเพราะว่าได้ทำบุญกับเด็กที่เขาขาดแคลน ได้บุญกับเด็กที่เขาไม่มีความรู้ ครูก็พร้อมที่จะดูแล ขอเพียงพ่อแม่ผู้ปกครองได้ใส่ใจลูกหลานตัวเองบ้าง ดูแลลูกหลานตัวเองบ้าง อย่าใส่ใจตอนที่ผลคะแนนออกอย่างเดียว อันนี้ฝากให้ข้อคิดทุกท่านนะคะ ราชการครูที่สมัครกบข.หรือกองทุนบำเหน็จบำนาญกองทุนบำนาญนั้น เมื่อ ครบ 60 ปีบริบูรณ์หรือเกษียณอายุราชการก็สามารถมีเงินก้อนส่วนหนึ่งจากเงินกองทุนนี้ แล้วก็สามารถรับรายเดือนอีกต่างหาก เงินกองทุนนี้ถ้าครูสะสมเท่าไหร่รัฐบาลก็จะสมทบมาเท่านั้น ซึ่งไม่สามารถที่จะลงทุนอย่างอื่นที่จะได้เงินมากมายขนาดนี้นะคะ กองทุนเป็นกองทุนที่มีความมั่นคงสูงมาก นอกจากเบิกค่ารักษาพยาบาล นอกจากเบิกค่าการศึกษาบุตรได้แล้ว ก็ยังมีบำเหน็จบำนาญเมื่อครบ 60 ปีบริบูรณ์ ก็สามารถ รับ เลือกบำเหน็จหรือบำนาญได้ โดยบำเหน็จนั้นก็เอาเงินเดือนเดือนสุดท้ายคูณด้วยอายุราชการที่รับราชการมาตลอด หรือสามารถเลือกบำนาญเป็นเงินก้อนเป็นรายเดือนเพื่อเลี้ยงดูแล ตัวเองเพื่อไม่เป็นภาระลูกหลาน นอกจากนี้ก็จะมีเงินสำรอง เป็นอาชีพที่มีความมั่นคงที่สุด ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นแบบไหน เขาค้าขายจะดีหรือไม่ดีอย่างไร แต่ครูก็เป็นข้าราชการที่เงินเดือนขึ้นอยู่ตลอด ปีหนึ่งเงินเดือนขึ้นอยู่2 ครั้ง แม้จะขึ้นไม่มากก็ตาม แต่ถ้าหากมีความพอเพียง มีความเป็นอยู่ ทำนั่นทำนี่เอง ปลูกพืชปลูกผักเอง ไม่ฟุ้งเฟ้อ ก็สามารถอยู่ได้ ไม่จำเป็นจะต้องสร้างบ้านหลังใหญ่โต ออกรถคันใหญ่ มีครูหลายๆท่านที่เขาเก็บหอมรอมริบ แล้วก็สามารถมีเงินเก็บ มีเงินใช้สอย มีความเป็นอยู่ไม่ลำบาก ไม่ฝืดเคืองนั่นเอง เป็นอาชีพที่มีลูกศิษย์ลูกหา เป็น มีทุกสาขาอาชีพ ไม่ว่าเขาจะตำแหน่งใหญ่โตแค่ไหน เป็นรัฐมนตรีหรือเป็นนายก เขาก็ต้องมีครูเป็นผู้สอน ฉะนั้นไปไหนมาไหนถ้ามีลูกศิษย์ด้วยลูกศิษย์ที่เขามีความกตัญญูหรือเขาไม่ลืมครู เจอหน้าครูเขาก็จะต้องไหว้ครูก่อน หรือแม้แต่ลูกศิษย์ที่เขาเป็นโจร ก็คงไม่มีลูกศิษย์คนไหนที่จะมาคิดจะปล้นครูตนเองนะคะ นี่คือความภาคภูมิใจแล้วก็ภาคภูมิใจที่สุด ถึงแม้ครูจะยังอยู่ในตำแหน่งครูหรือเป็นครูตอกต่อยแค่ไหนก็ตาม แต่ครูก็ภาคภูมิใจที่มีลูกศิษย์ลูกหาประสบความสำเร็จ ทำมาหาเลี้ยงชีพแล้วก็เลี้ยงครอบครัวได้ เรียกได้ว่าอาชีพครูนั้นมีความมั่นคงมากทีเดียว ฉะนั้นครูที่เขามีจิตวิญญาณความเป็นครู เขามีความ มานะอดทน มีความเพียรพยายาม แล้วก็ต้องการให้ เด็กต้องการให้เยาวชนของชาตินั้นเป็นคนดีและมีอนาคตที่ดี ทำให้ครูส่วนใหญ่ ซึ่งมีมากมายเฉพาะสังกัดสพฐ.นั้นก็ 300,000 กว่าคน แล้วก็สังกัดอื่นๆ รวมแล้วก็ 7-8 แสนคน ครูเหล่านี้เขามีความเพียรมีความมุ่งมั่น ต้องการให้เยาวชนของไทยนั้น มีอาชีพที่ดี แล้วก็ไม่ใช่เป็นเด็กที่เกเร แล้วก็ไม่เป็นภาระของสังคม แล้วคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมดูแลลูกหลานของท่าน ช่วยเหลือครูอีกทางหนึ่ง ครูนั้นไม่สามารถที่จะสร้างเด็กให้เป็นคนดีได้เพียงลำพัง ไม่สามารถสร้างเด็กให้มีความเป็นอยู่ที่มีความสุขได้แต่เพียงลำพัง พ่อแม่จะต้องมีส่วน ผู้ปกครองจะต้องมีส่วนมากมายเลย ฝากถึงผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ